สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมา สวน หลังบ้านนะครับ นี่ครับผมสวนหย่อมครับผมอันนี้จะเป็น ผักสวนครัวนะครับนี่จะจะเป็นสะระแหน่ครับผม นี่ครับ สะระแหน่ปลูกใส่กระถาง ปลูกไว้ เผื่อกลางค่ำกลางคืนจะทำอะไรก็มาเก็บได้เลยนะครับเก็บง่ายๆครับผม ไม่ต้องลงไปข้างล่างครับข้างล่างก็มีครับผมแต่ว่า ถ้ากลางคืนนี้ลงไปข้างล่างนี่กลัวงูครับผม พวกงูพวกสัตว์ มีพิษต่างๆนะครับ นี้เวลาฝนตกก็มาเอาได้ครับผมเก็บใช้สอยได้ครับผม ก็จะเป็นสวนหย่อมเล็กๆนะครับสวนผักสวนครัวครับผม แล้วก็จะมี ก็จะมี บุรพาครับผม นี่ครับอันนี้จะเป็นบุรพานะครับ ก็ปลูกไว้สายงานนะครับ ไว้หลังห้อง ถ้าทำนิดๆหน่อยๆก็มาเก็บได้เลยนะครับ ไม่ต้องลงไปข้างล่างครับ ถ้าลงข้างล่างก็เอาไว้เก็บตอนกลางวันครับผมกลางคืนนี้ก็มาหยิบ เก็บนี่ได้เลยนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นผักชีฝรั่งนะครับ ชีฝรั่งครับผม ครับ ปลูกไว้ ใช้สอยเก็บง่ายๆครับ อันนี้จะเป็นลูกไตใบนะครับไม่ถอนทิ้งนะครับอันนี้ ลูกไตใบก็เป็นยานะครับยาแผนโบราณครับ ลูกไตใบก็เก็บไว้นะครับ ก็ อันนี้ก็บุรพาครับต้นอันนี้ที่แก่แล้วนะครับยังไม่ได้ อันนี้เป็นเม็ดบุรพานะครับดอก นี่ครับ บุรพาครับผม นี่ครับ สวน แล้วก็จะมีพริกด้วยครับผม มีพริกด้วยกำลังออกดอกครับผม ครับเพื่อนๆพริกกำลังออกดอกนะครับบุรพาก็สวยครับผม ข่าก็มีนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ข่าก็มีกำลังแตกหน่อครับผมข่าก็มี ต้นข่าครับผมข่าก็ปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้ใช้งานใช้สอยง่ายๆครับ ก็ผสมนะครับอันนี้ก็จะเป็นตะไคร้นะครับ ตะไคร้เพิ่งจะเอามาปลูกครับผม อันนี้จะเป็น ผักแพรวครับผม นี่ครับ เป็นผักแพรว ครับผม นี่ก็พริกกำลังออกดอกครับเพื่อนๆนี่ครับ วันนี้แดดร้อนครับต้นเสาเลยครับ นี่ออกเม็ดแล้วนะครับดอกแล้วก็ออกเม็ดแล้วด้วย ด้วยนะครับเพื่อนๆ ปลูกไว้หลังห้องครับผม ใช้สอยง่ายๆครับ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง ชะมะแอร์ ชาแนล ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ